สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องธรรมวิถี ขออาราธนาพระคาถาบูชาหลวงพ่อกวย จากตำราแก้วสารพัดนึก พุทธคุณเด่นชัดในเรื่องให้โชคลาภและหน้าที่การงาน ท่องไว้แล้วจะดีต่อตัวเอง นอกจากนี้หลวงพ่อกวยยังเด่นชัดในเรื่องของสุดยอดคาถาขุนแผน หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท สุดเสน่ห์เมตตามหานิยมอีกด้วย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้นำคลิปดีๆใหม่ๆ มาฝากอีกนะคะ หลวงพ่อกวย ชุตินัทโร พระเกจิชื่อดังของวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วภาคกลาง มีผู้ให้ความศรัทธาและเคารพบูชาอย่างมาก ด้วยกิตติศัพท์ของความขลังทำให้มีพระเครื่องของหลวงพ่อออกมาอย่างมากมาย ให้ผู้คนได้บูชา เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ วันนี้จะพามารู้จักกับประวัติของหลวงพ่อ และคาถาบูชาขอโชคลาภ การงานและความสำเร็จกันค่ะ ประวัติหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม หลวงพ่อกวยชุตินัทโร มีนามเดิมว่ากวยปั้นสน เกิดเมื่อวันที่สองพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ปีมะเสง ที่หมู่บ้านแค หมู่เก้า ตำบลบางขุด อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท มีพี่น้องรวมกันห้าคน หลังบวช หลวงพ่อกายได้จำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านแค วัดโฆสิตารามในปัจจุบัน โดยได้ศึกษาหัดเทศเวสสันดรชาดก ฝึกวิชาแหล่เทศ ซึ่งมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร นอกจากนี้ยังมีบันทึกด้วยว่า หลวงพ่อกวยได้ศึกษาวิชาแพทย์โบราณกับหมอเขียน เพื่อเรียนวิชารักษาโรคระบาด หรือโรคหา และโรคไข้ทรพิษด้วย นอกจากนี้หลวงพ่อกวยยังได้ศึกษาวิชาอาคม การทำยันต์เครื่องรางของขลัง โดยได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์พระชื่อดังอาทิ หลวงพ่อศรีวิริยะโสภิต แห่งวัดพระปางจังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ได้วิชายันต์และคาถานะโมตาบอดจากหลวงพ่อศรี อีกหนึ่งวิชาของหลวงพ่อกวยที่มีชื่อเสียงโด่งดัง การสักยันต์มีศิษย์เดินทางมาให้หลวงพ่อสักยันต์มากมาย ทั้งกลางวันกลางคืน จนเมื่อถึงแก่เวลา หลวงพ่อจึงได้หยุดสักยันต์และได้ทำพระและเครื่องรางของขลัง แจกลูกศิษย์และผู้ที่ศรัทธา เช่นตะกรุด มีดหมอ แหวน หลวงพ่อกวยท่านได้มรณภาพในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สิริอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ห้าสิบสี่ พรรษา หลังมรณภาพจนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อกวยยังเป็นที่เคารพศรัทธา มีลูกศิษย์เดินทางจากหลากหลายที่ เดินทางไปกราบไหว้หลวงพ่อกวยอย่างไม่ขาดสาย ด้วยเชื่อว่าหลวงพ่อกวยจะช่วยคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเจริญรุ่งเรือง การงานสำเร็จ คาถาขอโชคลาภ โดยเฉพาะเรื่องงาน หากอยากได้ให้สมใจนึก ต้องตั้งอธิษฐานจิต มีสมาธิแน่วแน่ นึกถึงหลวงพ่อกวย แล้วตั้งนะโมสามจบ ตามด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อกวย จากนั้นท่องคาถาขอโชคลาภและการงาน ขอเชิญผู้ฟังทุกท่านตั้งจิตอธิษฐาน มีสมาธิ และสวดไปพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโต ชุตินัทธโร นะโมพุทธายะ นะสิวัง พรหมามะอะอุ อย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โสทาโย นะโม นะมัสสกาโร โสทายะ อิมังคาถา พุทธมาเรโส ธัมมะมาเรโส สังฆมาเรโส โสทาโย นะโมนะมัสสกาโร โสทายะ อิมังคาถา พุทธมาเรโส ธัมมะมาเรโส สังฆมาเรโส โสทาโย นะโมนะมัสสกาโร โสทายะ อิมังคาถา พุทธมาเรโส ธัมมะมาเรโส สังฆมาเรโส โสทาโย นะโม นะมัสสกาโร โสทายะ อิมังคาถา พุทธมาเรโส ธัมมะมาเรโส สังฆะมาเรโส โสทาโย นะโมนะมัสสกาโร โสทายะ อิมังคาถา พุทธมาเรโส ธัมมะมาเรโส สังฆะมาเรโส โสทาโย นะโมนะมัสสกาโร โสทายะ อิมังคาถา พุทธมาเรโส ธัมมะมาเรโส สังฆะมาเรโส โสทาโย นะโม นะมัสสกาโร โสทายะ อิมังคาถา พุทธมาเรโส ธัมมะมาเรโส สังฆะมาเรโส โสทาโย นะโมนะมัสสกาโร โสทายะ อิมังคาถา พุทธมาเรโส ธัมมะมาเรโส สังฆะมาเรโส โสทาโย นะโมนะมัสสกาโร โสทายะ อิมังคาถา พุทธมาเรโส ธัมมะมาเรโส สังฆะมาเรโส จากนั้นให้เพ่งสมาธิจิตแน่วแน่ และพูดว่า ขอให้ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล ขอให้ได้งานสำเร็จศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ตั้งใจไว้ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคาถาของหลวงพ่อกวย อย่างไรก็ดีกุศโลบายต่างๆ หรือพระคาถาหลวงพ่อ จะไม่เกิดหากทุกท่านงอมืองอเท้า ไม่ทำมาหากิน โชคลาภทั้งหลายก็จะไม่เกิดแก่ตัวท่าน หวังว่าคุณผู้ฟังคงจะนำข้อคิดสิ่งดีๆ ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ขอบุญกุศลจงบังเกิดแด่ผู้ฟังที่คิดดี ทำดี พูดดี สำหรับวันนี้ช่องธรรมวิถีต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ